ออกจากตรงนั้นอานออกจากตรงนั้นลูก เออ มันอยู่ใกล้ดอกไม้แม่เห็นไหมนั่น เออ เอา เออ เราจะดูน้องอานค่ะเพื่อนๆ เอา เออ ลงน้ำอีกแล้วค่ะน้องอาน เอ้ย น้องอานชอบน้ำมากเลยค่ะ <laughs> น้องหมา น้องอานขี้ร้อนค่ะ ชอบอาบน้ำประจำเลยค่ะเพื่อนๆ เออ พี่แดงก็จะลงอีกทีนี้แดงมึง เออ เอา ไอ้ สำเร็จก็จะลงเหมือนกันเฮ้ย มึงเป็นอะไรกันเฮ้ยหมาหมูนี้หึ ฮะ เออ นั่น อีอาน ร้อนมากเลย <laughs> ลงน้ำเลยอีอาน <laughs> มึง เอา เออ <coughs> ทั้งกินน้ำเอา <coughs> เออ ขาก็ลง น้อง <laughs> ตอนนี้น้องหมา เขากำลัง อยู่ในฤดูมีความรักกันค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไอ้ ไอ้แดงก็ไม่ยอมห่าง ไม่ยอมห่างน้องอานค่ะ เออ มึง เออ กูเหนื่อยกับพวกมึงจริงๆว่ะเฮ้ย ฮะ นั่น มึง เออ <laughs> มึงหายร้อนได้ยังอ่าน ฮะ มึงหายร้อนได้ยังหึ ฮะ เออ นั่น เออ มีความสุขจริงๆ เออ อยู่ในน้ำมีความสุขจริงๆ <laughs> พี่อ่าน <laughs> มึง <coughs> ทั้งเข้าไปนอนเอาด้วย ทั้งกินน้ำด้วย เอาทีนี้มึง เออ <laughs> นอนเลยอานลูกนอนเลยมึง <laughs> พี่อานนอนแล้วค่ะเพื่อนๆ นอนในน้ำแล้วค่ะ <laughs> ร้อนมากเลยค่ะพี่อาน ร้อนมากเลย เอ้ย นั่น ไอ้แดงลงตามแล้วทีนี้ โอ้ย กูยอมหมาหมูนี้จริงๆว่ะ เอามึง เอามึงทีนี้ เอา เออ น้องหมา <laughs> น้องหมากำลังมีความรักกับเพื่อนๆ <laughs> น้องอานไปไหนไอ้แดงก็ตามตลอดค่ะ <laughs> น้องอานไปไหนพี่แดงก็ตามตลอดเอา เออ มึง อืม ไอ้สำเร็จก็อยากลงด้วยทีนี้ มึงจะลงไหมสำเร็จ มึงจะเข้าไปลงในน้ำไหม เออ เออ อ้าวมึงอยู่ห่างกันไม่ได้เลยมึงทีนี้เอา เออ เอานั่นนั่น นั่น เออ ไอ้แดง ไอ้แดงมึง เออ พี่อานก็ลงแช่เลยทีนี้ไม่ยอมไม่ยอมออกเลยทีมึง เออมึงจะอยู่อีกนานไหมอาน <laughs> มึงจะนอนอีกนานไหม <laughs> พี่อานสงสัยจะไม่ออกง่ายหรอกค่ะเพื่อนๆชอบน้ำมากเลยค่ะ <laughs> วันนี้พี่อานเพิ่งลงค่ะ <laughs> เอามึง <laughs> เอา สงสัยจะนอนยาวค่ะเพื่อนๆสงสัยจะนอนยาวคงไม่ออกง่ายค่ะพี่อาน <laughs> อากาศวันนี้ร้อนมากเลยค่ะเหมือนฝนจะตกค่ะ น้องหมาก็ร้อนค่ะ โอ้ย เอามึง เอามึงทีนี้อานมึง นอนแช่เลยทีนี้ <laughs> นอนแช่เลย <laughs> พี่อานคงไม่ออกน้ำง่ายค่ะเพื่อนๆคงจะอยู่อีกนานค่ะ <laughs> วันนี้ก็อากาศร้อนด้วยค่ะน้องหมาก็คงจะร้อนค่ะ รอเวลานี้มานานแล้ว รอเวลาที่จะลงน้ำค่ะ <laughs> คงจะเป็นชั่วโมงเลยค่ะกว่าถึงจะออกพี่อานวันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมพี่อานลงน้ำแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> เออ ลงแล้วก็นอนเลยทีนี้มึง เออนอนแช่เลย นอนยาวเลยทีนี้พี่อานไม่ยอมออกง่ายหรอก <laughs> วันนี้ก็เพื่อนๆชม พี่อานลงน้ำแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆคงจะอยู่อีกนานค่ะ <laughs> คงไม่ออกง่ายค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ